สวัสดีค่ะ มาแล้วเรามาจับรางวัลกัน ให้กับแฟนพันธ์แท้ แฟนตัวยงจากเพจแม่หนิงแล้วก็ลูกค้าคุณมัมทั้งหลายนะจ๊ะที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้มากมายเลยสูงสุด3สิทธิ์เลย มาดูกันว่ามีชื่อของคุณแม่ครบไหม นะแม่หนิงจะม้วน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  ม้วนม้วนแล้วก็เอาใส่ในกระป๋องนะแม่หนิงจะม้วนแบบนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็จะใส่ในกระป๋องแบบนี้ แล้วเดี๋ยวแม่หนิงจะจับเองนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าลูกพี่นาโอจะให้ความร่วมมือจับไหมนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่หนิงจะม้วนแบบนี้นะ เรามาดูชื่อกันก่อน อันนี้แม่ปิ่น2นี่คือ2นี่คือหมายถึงว่ามี2สิทธิ์นะคะ เป็นแฟนพันธ์แท้ เป็นแฟนตัวยง แล้วก็ซื้อน้องไป1สูงสุด3สิทธิ์ค่ะ อันนี้แม่แพร นี่มัมลีแอน มัมลีแอนซื้อไปประมาณ10บวก เราจะมีสิทธิ์แค่3นะคะคุณ เราจะมีสิทธิ์เป็น10ไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นคุณจะชนะนะจ๊ะ อันนี้แม่แอมมี่ค่ะ3แม่ต้นอ้อ3แม่หนึ่งสุนิสานะคะ แล้วก็แม่เอ๋คุณแม่ของแม่น้ำฟ้านะคะ คุณมัมกิติพร อันนี้แม่โอ คุณมัมโอ นี่ อันนี้แม่อันนะ3สิทธิ์ แม่กุ๊ก อันนี้แม่อ้อน3สิทธิ์ แม่ส้มเช้ง3สิทธิ์ อันนี้แม่ปาย แม่น้ำฟ้า มัมเกตเดี๋ยวบอกก่อน2สิทธิ์ อันนี้2มัมน้ำฟ้า3มัมน้ำฟ้านี่น่าจะ30บวกนะคะ30บวกตัว <laughs> เอา3พอค่ะคุณ เดี๋ยวเยอะเกิน คุณมัมเกตนะคะ แล้วก็นี่อันนี้ เป็น แฟนพันธ์แท้ แฟนตัวยง แล้วก็ซื้อน้องไป2คุณมัมเกตเป็น แฟนพันธ์แท้1แล้วก็ ซื้อน้องไป1นี่ อันนี้เหมือนกันค่ะ คุณมัมน้ำหวานซื้อน้องไป1แฟนพันธ์แท้1อันนี้คุณมัมอิงเหมือนกันค่ะ3สิทธิ์นะ แล้วก็คุณมัมต่างๆที่เป็นแฟนตัวยง1สิทธิ์1สิทธิ์ นี่เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ชื่อของทุกคนนะมาลงตรงนี้ละ นี่เลย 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 น่ารักมากมาย นี่ อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำไม่หนิงเอาออก1สิทธิ์นะคะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวแม่หนิงจะม้วนๆก่อนนะ แล้ววันนี้ใครจะมาจับ นี่ นิดนิดกับนิดหน่อยนิดนิดกับนิดนึง นี่ แม่หนิงจับม้วนก่อนนะ โอเคแม่หนิงม้วนเสร็จแล้ว กล่องนี้ไม่พอ เอากล่องใหญ่นี้เลยค่ะ นี่15รางวัลนะ เดี๋ยวให้ลูกพี่นาโอเป็นคนจับครับ มา เบบเร็ว มาจับรางวัลให้แม่นะ นี่ครับ นี่ครับ นางลง นางลง มาเลยลูกมาเลย นี่ครับ สุดยอด สุดยอด พี่เขารอพี่เขานั่งแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ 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 มา ขอแม่รางวัลที่1 5รางวัล มาหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งนี่แล้วนะนี่แล้วนะอ่ะ อย่าพึ่ง เดี๋ยวพี่กินเข้าไปอีกอ่ะสองมาให้แม่ นั่นไง มันกินเข้าไปแล้ว สองอ่ะสามสาม สาม ตายแล้ว ลูกพี่ไม่ความร่วมมือ สาม กินเข้าไป สี่ สี่ สี่ห้าเร็วสี่ห้า สี่ห้าแล้วลูกเร็วจับให้แม่นะ เอาอ่ะโอเค ได้3รางวัลละอ่ะพี่จะให้ความร่วมมือไหมเนี่ยอ่ะอีก2จกมา จกให้แม่แน่ มา กินเข้าไป อีกหนึ่ง เดี๋ยวอีก10รางวัลแม่จับเองดีกว่าไม่งั้นนานแน่โอเคกิน เดี๋ยวแม่เปิดก่อนเดี๋ยวแม่เปิดก่อนอาจจะซ้ำถ้าซ้ำเราก็ต้องเอาออกนะคะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะ รางวัลที่1 5รางวัล ว้าว1แม่นิชาพัฒน์แต่ถ้าซ้ำเราออกนะ2สิรินทราเทพสา อันนี้นิชาพัฒน์นะจ๊ะคุณมัมนัท โอ้ลีแอนคุณได้รางวัลที่1ด้วยดีใจด้วยนะ คุณจะได้เยอะไปนะเปล่า ที่3ก็โอ้คุณแม่แฟนพันธ์แท้คนนี้ได้นะคะไปนะคะ3ละ ลูกพี่เขาจับให้แม่ตุ๊กตา อ่ะ โอ้ยภาพตัดมานาโอเดินไปเดินมากดออกของแม่เลยอันนี้คือรางวัลที่1นะคะ5รางวัลเดี๋ยวถ้ามีคนสละสิทธิ์เดี๋ยวเราจะจับคนสละสิทธิ์อีกเดี๋ยวอีก5รางวัลค่ะ นาโอขออีก5รางวัลรางวัลที่2 5รางวัลเร็ว กำมาให้แม่นะลูกเร็ว มันสนใจไหมนะดูมันดิ มันสนใจไหมไม่สนใจ เอากำให้แม่แน่ลูกเร็ว please กำให้แม่แน่ มันไม่สนใจเลยอ่ะดูดิอ่ะนี่ เร็ว ขอ5รางวัลกำมา กำตีล่ะเอาแต่ยังเดียวนะ เอาแต่อันเดียวนะเอาลุ้นเอา1กิน <laughs> 2 2
จับกันลูกจับสิ
ไม่จับละโอเคแม่หนิงจับเองแล้วกัน โอ้ มาค่ะกลับมาสู่ห้องเราค่ะนาโอไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะไม่งั้นมันจะนานเกินอันนี้รางวัลที่1ที่นาโอจับนะคะ ไปละ1โอ้แม่แพรเดี๋ยวนะแม่หนิงโฟกัสก่อน แม่แพรแม่แพรแม่แพรได้นี่อันนี้นะคะรางวัลที่2อีก4รางวัลค่ะนี่ตึ๊บ1 2 3 4ครบ ถ้าซ้ำเราเอาออกนะคะ อ้าวมัมอัน เดี๋ยวแม่หนิงโฟกัสก่อน มัมอันได้ รางวัลที่2นะคะ แม่ส้มเช้ง ไม่ซ้ำเลย ใคร มัมอันเธอจะได้เกินไปแล้วนะ ไม่ได้ค่ะเอาออกนะคะ อันนี้แม่เขาเอาออกละเราได้ละได้รางวัลแล้วเราต้องเอาออก คนที่3นางฟ้าได้รางวัลที่2โอเค รางวัลที่2อีก1รางวัลค่ะแม่หนิงจับใหม่ต้องไม่ซ้ำนะ แม่หนิงจับก่อน เมนนี่เทพากรและรางวัลที่2ยินดีด้วยนะคะ เย่อันนี้1 2ละรางวัลที่3 5รางวัลค่ะต้องไม่ซ้ำนะ1 2 3 4 5ก็แกะเลย คุณแม่โอได้นะคะรางวัลที่3เย่ คุณแม่กุ๊กได้รางวัลที่3เย่ แม่ส้มเช้งเธอจะดวงดีไปแล้วนะเอาออกเลยเธอได้รางวัลที่2ไปแล้ว ลีแอนเธอจะดวงดีไปแล้วนะไม่ได้เดี๋ยวได้รางวัลที่1ไปแล้ว ทันชนกนี่เย่ดีใจด้วยนะ ทันชนกได้แม้ว่าจะมีแค่1สิทธิ์ก็ได้สุดยอดปะ อ่ะแม่หนิงจับอีก2คนนะ สนุกอ่ะ จับแล้วมันสนุกดีอ่ะ แต่แค่นี่แจกนี่ก็หมดไปเยอะแล้วนะ1เอาดูทีละคนไปแล้วกันเผื่อมันซ้ำ เย้แม่อ้อนเจ้าได้เด้อคนขอนแก่นนี่เอาเจ้าได้ละเด้อ ดีใจน้ำดีใจน้ำนี่ได้รางวัลที่3คนต่อไป แม้ว่าจะได้1เธอก็ได้นะ ลิต้า ดีใจด้วยนะคะ รางวัลที่3อันนี้15รางวัลครบแล้ว รางวัลที่1 2 3 แต่แม่หนิงจะขอจับเผื่ออีก5รางวัลที่จะเป็น standby นะคะ ก็คือว่า ถ้า แม่ที่ทั้งหมดเนี่ยติดต่อไม่ได้ภายในระยะเวลาที่แม่หนิงกำหนดคือ3วันติดต่อไม่ได้เลยนะ คุณจะต้องได้รับ สละสิทธิ์ ก็คือคุณจะต้องสละสิทธิ์ แม่หนิงจะมี standby คนที่1 standby เสียบเลย นี่คือรางวัลทั้งหมดที่จะได้ไปนะจ๊ะ หมอน 15 ใบเลยนะ แม่หนิงวางไม่ครบนะจ๊ะ เยอะเกิน หมอนอลิน 15 ใบ มาดูทีละ อย่างทีละรางวัลกันนะคะ รางวัลที่1สวยๆเลยจ้า นี่เลย ชุดหมีไหมพรมจากเพจคุณมัมลีแอนแหละ แล้วนางก็ได้ไปนะ ทุกอย่างนี่อยากได้ก็ไปหาที่คุณเพจคุณมัมลีแอนนะคะ เนี่ยสวยไหมจ๊ะ หนามากเลย นี่เลยมีสีครีม สีขาว สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน แม่หนิงแรนดอมให้นะจ๊ะ 5 รางวัลที่ได้ไปยินดีด้วยค่ะ นี่เลยน่ารักมาก แล้วก็มีหมวกเป็นหมวกหมีแบบนี้นะคะ มูลค่า 950 บาทค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และที่ได้ไปก็จะมีน้ำหอมใหญ่ นี่นะคะ หมอนอริน1ใบ ข้างหลังสกรีนโลโก้แม่หนิงนะจ๊ะ แบบนี้ และก็ผ้าห่อตัว1ค่ะ อันนี้คือรางวัลที่1นะ รางวัลที่2เป็น นี่เลย เซตนี้ค่ะ ชุดไหมพรมสีขาว มูลค่า 300 บาทนะคะ จากเพจคุณมัมลีแอนเช่นกันค่ะ แล้วก็ถุงเท้ายาวแบบนี้ น่ารักนะ ถุงเท้าน่ารักมากเลย และก็หมวก โบเก๋ๆ น้ำหอม เป็นน้ำหอมเล็กนะคะ น้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กจากญี่ปุ่นของแม่หนิงค่ะ ให้ไปค่ะ นี่ และก็รางวัลที่3คือชุดนี้ รางวัลที่2ได้นี้ด้วยนะ หมอนลิน นี่ 1 2 3 4 5 5 ชิ้นนะที่ได้ไป รางวัลที่3เป็น รางวัล ชุดนอนนี้ค่ะ พร้อมกับหมอนรินและก็น้ำหอม นี่เลย น่ารักมากมายเลยค่ะ นี่ แม่หนิงเตรียมให้นะ มากมาย น่ารักน่ารัก นี่ ถุงเท้า หมวก ชุดนอน นี่ เจ้านิดนึงกับเจ้านิดนิดมาส่งของขวัญด้วยนะคะ ยินดีกับคุณแม่ที่ได้ด้วยนะคะ บายบายค่ะ ไว้มาร่วมกิจกรรมกันใหม่นะคะ
ทนไม่ไหว บอกไปแล้ว บอกว่ารัก เธอ จะมองฉัน ในแง่ไหน ที่บอกรัก อย่างตั้งใจก็ยังสงสัยในคำตอบที่เธอนั้นยังไม่บอก ฉัน ไม่มีทางออกเกิดปัญหาขึ้นในใจเขาแล้ว ไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไร ไม่รู้ว่าคำนี้ทำเธอให้หวั่นไหวสักเท่าไหร่